ล่าสุดนะครับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกลัวว่าจะขายแฮร์รี่แม็กไวร์ไม่ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่าค่าเหนื่อยของแม็กไวร์นั้นสูงถึง 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับคาดกันว่าบางสโมสรอาจจะสู้ไม่ไหวกับค่าเหนื่อยของเขาแล้วก็บวกกับฟอร์มของเขาที่ยังออกมาไม่ดีเท่าไหร่ในช่วงนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแฮร์รี่เคนกันบ้างนะครับที่เจ้าตัวนั้นกำลังที่จะวางแผนเจรจากับท็อตแนมสเปอร์เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลครับทั้งนี้นะครับทางแหล่งข่าวอื่นๆเขาก็ฟันธงกันเลยว่าทางแฮร์รี่เคนนั้นเขาก็จะไม่ต่อสัญญากับสเปอร์นะครับแต่สเปอร์นั้นก็จะตั้งราคาขายแฮร์รี่เคนไว้ที่100ล้านปอนด์นั่นเองนะครับทั้งนี้นะครับถ้าเกิดว่าแมนยูซื้อแฮร์รี่เคนในราคา100ล้านปอนด์นะครับก็จะเป็นสัญญาที่แพงที่สุดตลอดกาลในเกาะอังกฤษนะครับทั้งนี้นะครับก็จะทำลายสถิติของแจ็คกรีลิชลงด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเจ้าหนูฮูกิลนะครับกองหน้าดาวรุ่งพุ่งแรงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่มีข่าวว่าทีมซันเดอร์แลนด์นะครับสนใจที่จะมายืมตัวนะครับและคาดกันว่าแมนยูก็จะปล่อยให้ยืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับเพื่อให้เจ้าหนูฮูกิลนั้นไปหาประสบการณ์และคาดกันว่าจะกลับมาช่วยแมนยูในชุดใหญ่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของมาคัส rashford กันบ้างนะครับที่เจ้าตัวนั้นรอเวลาที่จะทำลายสถิตินะครับสถิติที่ว่าก็คือสถิติทำประตูได้ตลอด 7 เกมเหย้าหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับซึ่งมีเพียง 2 คนนะที่ rashford ยังทำลายสถิติไม่ได้คนแรกก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่ทำไป 10 ครั้งแล้วก็เวนรูนี่ที่ทำไป 8 ครั้งดังนั้นถ้าเกิดว่า rashford เนี่ยทำอีก 4 ครั้งก็จะทำลายสถิติของ 2 คนนี้ลงได้นั่นเองนะครับเรามารอลุ้นรอเชียร์กันว่า rashford นั้นเขาจะทำได้ไหม ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเชียร์ดัมนะครับที่เขาออกมากล่าวก่อนเกมนะครับเขากล่าวว่าเรามั่นใจในเกมนี้และถ้าไม่สำเร็จเราก็มีเวลา 2-3 วันในการไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดผมคิดว่าเราได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเราสามารถเอาชนะใครก็ได้ในวันของเราเราเป็นทีมที่ดีพอที่จะทำเช่นนั้นและใน 2-3 ครั้งที่ผ่านมาที่ oldtrafford เราก็มักจะเสมอกัน 2-3 ครั้งกันเลยทีเดียวนะครับโหทางนี้นะครับเชียร์ดำเขาก็มั่นใจซะเหลือเกินนะครับแต่ผมคิดว่าแมนยูก็น่าจะชนะนะครับเพราะว่าเขาแพ้ 7-0 มาจากลิเวอร์พูลนะเขาต้องคว้าถ้วยหรือคว้าแชมป์อะไรมาสัก 2-3 อย่างให้ได้แน่นอนครับสู้ต่อไปนะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของฟุตบอลอินไซด์นะครับที่มีข่าวออกมาว่าทางเชลซีนั้นให้ความสนใจกับแฟรงกี้เดยองกองกลางบาร์เซโลนาเป็นอย่างมากนะครับในช่วงฤดูร้อนนี้ครับก็คือช่วงซัมเมอร์นั่นแหละครับแต่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้สำเร็จหลังจากที่เดยองนั้นปฏิเสธข้อเสนอที่จะย้ายออกจากสเปนนั่นเองนะครับเป็นที่เข้าใจกันดีว่าเชลซีนั้นยังคงสนใจที่จะเซ็นสัญญากับแฟรงกี้เดยองในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีท็อดโบลี่เจ้าของทีมชื่นชมผลงานของเขาเป็นอย่างมากนั่นเองครับทั้งนี้นะครับถ้าเกิดว่าไอ้แฟรงกี้เดยองเนี่ยมันไม่มาแมนยูแต่มันเลือกที่จะไปเชลซีแสดงว่ามันไม่รักแมนยูแล้วครับมันไม่อยากมาร่วมงานแล้วล่ะดังนั้นเทนฮากก็ตัดใจซะเถิดนะครับผม ครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันไว้ว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้สาวกปีศาจแดงทุกคนนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงกันต่อไปนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงครับผม